สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้พบกับช่องบ่าวลาวบ้านบก ซึ่งมื้อนี้แม่นเฮาอยู่ที่ไฮ่นาเนาะ ซึ่งตอนนี้แม่นเฮาอยู่ที่บ่อนเฮาก่อหว่าง EP ที่แล้วนั่นเนาะ ของคลิปที่แล้วนี่ หว่างตัวที่เฮาก่อเฮ็ดทางฮ่องระบายน้ำ ก่อนหน้านั้นแม่นน้ำยังบ่ทันมีเนาะ อันนี้ แต่เดี๋ยวนี้หว่างสองสามมื้อหลังแม่นฝนตกเนาะ ฝนตกแหละ ก่อนฝนสิตกแม่นเฮาได้ทำการเอากระสอบเนาะ หายดินใส่กระสอบสองสอบเนาะ สอบสีเหลืองกับสอบสีฟ้านี่ เอามาตันปากน้ำไว้เนาะ เพื่อว่าตึงน้ำให้มันขึ้น แต่ว่าตึงน้ำนี่ก็ มันก็บ่เป็นหยังเนาะ กับอันทางฮ่องระบายน้ำของเฮาก็บ่ได้เป็นหยังเนาะ แต่ว่าบัดนี้นะมันไปเป็นอยู่หว่างคันเทนาตัวพุ้นเนาะ หว่างตัวที่เฮาป้านใหม่นี่ หว่างตัวที่เฮาป้านใหม่นี่ มันเฮ็ดให้น้ำนี่มันล้นคันเทนาเนาะ ล้นคันเทนาแล้ว เนื่องจากว่ากระสอบนี่ไหล น้ำที่เฮาเต็งน้ำในอันบ่อนปากทางระบายน้ำนี่ เฮ็ดให้ไหลบ่ทันแล้วมันล้นคันเทนาแหละ เฮ็ดให้คันเทนานี่ขาดเนาะ แบบมันเซาะ เซาะ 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 ไหลไปทีละน้อยทีละน้อย เบิดคืนเลยเนาะ ฝนตกเนาะ ก็เลยคันเทนาเฮาขาด เฮาก็เลยได้ย้ายกระสอบสีเหลืองและสีฟ้ามาอยู่อย่างคือเห็นนี่แหละเนาะ เพื่อป้องกันบ่ให้มันเซาะลงเลิกกว่าเก่าเนาะ ถ้าว่าน้ำหยุดไหลนิ่งแล้ว เฮาก็จะทำการขนดินมาป้านเนาะ ส่วนบ่อนอื่นก็เต็มไฮ่นาเนาะ น้ำเนาะ เด้เนาะ นาเฮาก็เต็มนะ มีแต่น้ำเต็มไฮ่นาเนาะ โอ้ ทางพุ้นเลยเนาะ เถียงเฮากะกับครัว ซึ่งทางนี้ก็เป็นนาของเขาเจ้าเนาะ ของเขตใกล้เคียงกัน ของบ้านสีโคตรเนาะ นาพ่อสีเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นนาหว่าน อันนี้ก็ แต่ก็ไผเฮ็ดนาอยู่ในฮ่องก็อยากเดือดร้อนเนาะ เพราะว่าน้ำมันแฮง ข้าวจะล้มเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดนาดำก็ข้าวล้มแหละเนาะ นอดถอนไปเลย น้ำพัดแฮงเนาะ นาเฮาก็บ่อนมันเป็นเดิ่นเป็นเดิ่น มันก็บ่ออกเนาะ มันปล่อยน้ำบ่ได้เนาะ มันเป็นบ่อนที่น้ำขังน้ำแช่ ส่วนน้ำหลายๆ จั่งซี้ก็บ่าวลูกนาเนี่ยมักเลยเนาะ มาเล่นน้ำ <laughs> คนอื่นเขาหลิ้นน้ำทะเล ดุกหลิ้นน้ำไฮ่นาเนาะ ต่างท้องถิ่น ต่างบ่อนอยู่ที่อยู่อาศัยกันเนาะ เนาะ โตนี้ข้าวนาหว่านเขาเจ้าไฮ่ใหญ่เนาะ นี่ไฮ่นาของเฮาเนาะนี่ แล้วหลังจากนี้แม่นเฮาจะไปเอาหญ้าแฝกเนาะ มาเกียมไว้เฮ็ดฟาน อันปลูกเกียมกล้าไว้เนาะ เพื่อสิเฮ็ดบ่ให้มันพังทลายของดินเนาะ สิไปเกียมไว้ นี่ก็เป็นข้าวนาหว่านเฮา ถือว่าน้ำเต็มเลยเนาะ ขังน้ำอย่างเต็มที่ ส่วนปีกายนี่แม่นเฮาดำเอาเนาะ ปีกายเนาะ ไผบ่สามารถเบิ่งคลิปทำอิดได้เลยเนาะ เป็นคลิปทำอิดเนาะ ที่เฮาถ่ายอยู่นานี่เนาะ มันก็เกือบๆ สิหม่อปีแล้วเนาะ เนาะ น้ำเต็มคัน มันสิล้นคันแบบนี้แหละเนาะ มันล้นคันแนวนี้แหละ นี่อย่างคือเห็นมันล้นคันจังซี่แหละ มันก็ค่อยๆ เซาะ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 ไป แล้วก็เฮ็ดให้มันพังเนาะ ดินเนาะ อันนี้แหละเนาะ อุปสรรคเฮาเฮ็ดนาเนาะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดแบบเอาชนะมันได้ก็คือต้องแม่นใส่ท่อเนาะ ฝังท่อไว้ แล้วก็ถ้าเฮาก็มีเปิดปิดท่อเท่านั้นเนาะ เฮ็ดคันไถนาใหญ่ไว้ ก็จะเฮ็ดได้สบายเนาะ แต่ว่าเนื่องจากแบบวิถีชีวิตบ้านเฮาก็มีแต่นาแบบซี้เนาะ ถ้าว่าเฮ็ดนาใน คือไฮ่ใหญ่แบบซี้นี่ก็ เพิ่นว่ามันเบิ่งแล้วมันสุดสายตาเลย แบบเวลาดำนามันอยากท้อเนาะ แบบนาไฮ่ใหญ่หลาย ถ้าว่าไฮ่น้อยๆ นี่ก็คือว่า มื้อหนึ่ง สองสามมื้อ หรือว่าก็แล้วเนาะ แต่ถ้าว่าเฮ็ดนาไฮ่ใหญ่อยากตื่นเนาะแต่ละคน เนาะ นาเฮา โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้มีแต่มาเบิ่งส่ำนี้เนาะ อัปเดตข่าว ขอจบไปเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปของพวกเฮา ถ้าบ่พลาดก็กดกระดิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย